ปีนี้วัดเฮามีพระจำพรรษาสิบรูป เณรหนึ่ง ปีนี้มี มีผลงาน ผลงานคือ บริเวณ ที่ที่เฮาพากันซื้อไว้ เกือบแปดสิบไร่ โอนขึ้นเป็นชื่อวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่งสิโอนผ่านไปเมื่อ ปลายเดือนมั้งหัน โอนเรียบร้อย ขึ้นเป็นชื่อวัด ในโฉนดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือผลงาน ส่วนผลงานเจดีย์เนี่ยมันเหลียวบ่เห็น เขาก็เฮ็ดอยู่เด้ทำงานน่ะ เขาก็ทำงานอยู่ มันค่อยๆเฮ็ดไปได้ ทั้งยิ่งเมื่อกี้เนี่ยฝนตก ฝนมันตกหลายงานรถเข้าบ่ได้ รถปูนเข้าบ่ได้ งานมันก็บ่เดินปานใด แล้วก็มีกำแพง คือเฮ็ดกำแพงรอบบริเวณ พื้นที่ของเจดีย์น่ะที่เฮ็ดเจดีย์น่ะ กำลังเริ่มเฮ็ดไป ได้หลายเติบแล้ว เฮ็ดไปนำพร้อมๆกัน บริเวณกำแพงเฮ็ดเป็นขอบเขตไว้ ถ้าบ่มีขอบเขตแล้วคนก็สิล่วง ก็เลยมีขอบมีเขตไว้ แต่จริงๆแล้วพื้นที่วัดเฮาน่ะมันเลยออกไปจะว่าสุด แต่ว่าจงทางไว้ ให้ไทบ้านเที่ยว เอาที่ของวัดเฮาน่ะจงไว้ ให้ไทบ้านได้เที่ยวสี่เมตร รอบบริเวณรอบนอก เพราะฉะนั้นไทบ้านก็ลำบาก บ่มีทางเที่ยว วัดเฮาก็เลยจงจงให้ เหลือทางไว้ให้เที่ยว สี่เมตรนั่นล่ะ ให้เพิ่นได้เที่ยวไปเที่ยวมาบริเวณนั้น แต่หมู่พากลางมาทางในลานเจดีย์เฮา ให้ไทบ้านเที่ยวอ้อมเอา บริเวณนั้นล่ะ จงให้เที่ยวสะดวก ไปมาสะดวกแน่ เพราะที่แถวนั้นส่วนใหญ่มันตาบอดบ่มีทาง ที่บ่มีถนนเข้าไป ไอ้ วัดเฮาก็เลยจงให้ เหลือให้ ให้ไทบ้านได้รับความสะดวกให้เขาไปได้สะดวกแน่ หน้าเจ้าของก็บ่มีปองเขา ลำบาก จงทางไว้ให้ ก็เกียรติเอาที่วัดเฮาล่ะส่วน รอบนอก ให้เขาเจ้าเที่ยว เอาให้กำแพงด้านในเข้าไว้ ให้เป็นขอบเป็นเขต คนยังบ่ลำบาก การจงถนนหนทางเฮ็ดถนนหนทางมันได้บุญหลาย คนเที่ยวกลางเว็นก็ได้บุญนำกลางเว็น คนเที่ยวกลางคืนก็ได้บุญนำกลางคืน คนโบราณเพิ่นยังพาเฮ็ดถนนหนทาง ขุดน้ำบ่อก่อศาลาปลูกต้นไม้ เฮ็ดทางให้คนเที่ยวไปเที่ยวมา คันถนนมันสะดวกความเจริญมันเกิดขึ้น บริเวณเหล่านั้นก็ที่ทางมันก็สามารถ มีราคาได้ที่งามอยู่แต่บ่มีทางเข้า มันก็บ่มีประโยชน์อิหยังบ่มีราคา พื้นที่มันดีอยู่ แต่ว่าทางเข้ามันลำบากคนเขาก็บ่ซื้อ ราคามันก็บ่ได้ คันถนนหนทางกว้างขวางไปมาสะดวกมันแท้ลาดยางเอาไว้แฮงขึ้นแพง คันถนนลาดยางผ่านมา แฮงได้ราคา คันยังเป็นทางลูกรังอยู่ก็ลดราคาลงลดลงอีก คันบ่มีทางเลยก็ราคาแฮงลดลงไปหลาย เพราะว่าถนนก็เป็นสิ่งสำคัญ หม้องใดยอมเสียสละ ตัดถนนหนทางให้คนได้ไปมาสะดวก ความเจริญมันเกิดขึ้นที่เจ้าของก็ได้ราคาขึ้น เฮ็ดกว้างเท่าใดแฮ่งเป็นค่าเป็นราคา มันแต่ลาดยางไปได้แฮ่งได้ราคาขึ้นมาหลาย ราคาประเมิน ที่ดินแถวเฮาเนี่ยมันตกไปไร่หนึ่ง คันบ่อยู่ติดถนน บ่อยู่ติดถนนสาธารณะมันสิตก ห้าหมื่น โดยประมาณ ห้าหมื่นห้าโดยประมาณ ราคาประเมินเขาประเมินไปสูงแล้วเด้นี่ แต่ราคาที่บ้านซื้อกันจริงๆมันก็บ่ได้ คันติดทางสาธารณะอยู่ก็ประมาณ หกเจ็ดหมื่น ยืมธนาคารเขาได้นะ เอาไปกู้ธนาคารได้ เขาสิให้ราคาอยู่ส่ำนี้แหละราคาประเมิน มันอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าความเจริญ มันเข้ามาบ่ฮอดที่แถวบ้านเฮานะความเจริญเข้ามาบ่ฮอด เพราะฉะนั้นบ่อยากไปขีดที่ทาง อยากให้ที่เจ้าของเป็นคาแตงไว้เลยกว้างๆไว้เลยถนนหนทาง มองไปมองมา คนไปมาสะดวกเขาเห็นทางสะดวกเขากล้าซื้อ คันทางซ้ำหูหนูนี่ไปยากยากรถสวนกันก็ไปบ่ได้ คันหนึ่งก็ได้ถอยขึ้นไปไกลๆพุ่น เนี่ยลำบากอยู่เขาก็บ่อยากซื้อ ที่ก็บ่เป็นค่า เห็นหลายๆแถวบ้านแถวเฮานี่จงทางแคบ รถสวนกันบ่ได้ ในหมู่บ้านก็รถสวนบ่ได้เด้ต้องหาหม้องหลีกกัน นะครับความเจริญมันก็เกิดขึ้นยาก ไปมาบ่สะดวก ส่วนถนนหนทาง วัดวาศาสนานี่เฮ็ดไว้แล้วเนี่ย มันได้ใช้ประโยชน์ยามใดก็ได้บุญยามนั้น หนทางก็คือกัน ถ้าเราเฮ็ดไว้กว้างขวางไว้แล้ว คนเที่ยวหมดมื้อคนไปมาสะดวกเขาก็มีอานิสงส์คือให้ความสะดวกสบาย แก่คนทั้งหลายทั้งปวง ถ้าคนได้รับความสบายเขาก็อานิสงส์ของเขาคือความสบาย เป็นบุญ เขาก็สบายล่ะเฮ็ดหยังก็สบายเมื่อบ่อึบ่ฝืดบ่เคือง บ่อัตคัด คืออย่างที่แบงเขาซื้อใหม่ล่ะจงให้กว้างเลยทางนั่น ที่เฮาลักโฉนดอยู่ทางนอกก็สร้างหัวมันจงยับเข้ามาเลยในที่เฮาให้มันได้ทางกว้างๆให้ไปมาสะดวกมันเป็นบุญ มันได้บุญ มันว่าเป็นบุญหลายคนเที่ยวทั้งกลางเว็นกลางคืนก็ได้บุญทั้งกลางเว็นกลางคืน คนไปมาสะดวกเขาเฮ็ดอีหยังมันก็สะดวกชีวิตเฮาเนี่ยเป็นจั่งซั้นเด้ คนสะดวก คันหนทางมันแคบ แคบแสดงไปปลูกต้นไม้สักใส่อ้อมที่อ้อมแดนแหย่เข้ามาบัดนี้มันแทบปลูกต้นยูคา ปลูกปีแรกก็ต้นเดียวดอก อยู่ซื่อเสาหัว พอในปีสองตัดบัดนี้ตัดเอาลำมันไปใส่ มันยังโป่งขึ้นมาเป็นสิบหน่อพุ่น โป่งมาเป็นสิบหน่อก็ตัดทางเจ้าของมันจงทางหนทางไว้บัดนี้ล้อมหัวเอาลวดหนามกวมมาทางนอกอีก มันแคบอยู่แล้วกวมไปนำ ยับออกไปนำบัดนี้ว่ารวมลวดหนามไปทางนอกแล้วบัดฝังหลักน้ำออกมาอีก เอาไปมาถนนเหมิดแอดแหลด บีบบังคับให้ทางมันแคบให้คนบ่สะดวก พอคนไปมาบ่สะดวกชีวิตเฮาก็อัตคัด เกิดแต่เรื่องแต่ราวเดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวก็อันนี้ ลำบาก อันนี้แหละคือการเฮ็ดให้ทางแคบ บาปมันก็เกิดขึ้นให้ปรากฏให้เห็นคนบ่รู้จัก ก็คือนั้นเป็นน้ำแนวนั้นแนวนี้ สัมปปิทำมาหากินบ่เจริญรุ่งเรืองคิดไปทั่วล่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นน้ำการกระทำของเจ้าของ มันเป็นบาป มันเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวร สิ่งเหล่านี้แหละคันคนฝืดเคืองไปมาฝืดเคืองชีวิตเฮาก็ฝืดเคือง คันคนไปมา สะดวกสบายย้อนเฮา ชีวิตเฮาก็สะดวกสบายเนี่ยกรรมเวรเป็นจังซั่นล่ะ แสดงให้เห็นในปัจจุบัน บ่ได้ท่าศาสนาได้บุญก็คือกันบาปก็คือกัน นี่นั่นเฮ็ดไว้ แต่งไว้ของข้างวัดนี่ไว้เฮ็ดให้กว้างเลยเด้อว่าซั่นบ่ต้องไปย้านมันเสียที่เฮา เฮ็ดให้คนไปมาสะดวก หม่องใดเป็นที่ของวัดแต่งเลยว่าซั่นอย่าไปหาปลูกต้นไม้ใส่ข่อยสร้างหลายว่าซั่น <laughs> เออ บางคนมาแอวปลูกดอกไม้งามๆรอบข้างคันหัว อย่ามาปลูกเด้อว่าซั่น ไปถ่ายรถเขาสวนกันบ่นั่นก็จอดได้ให้เขาจอดรถได้ มันหลีกกันได้ง่ายๆสะดวกสบายถ้าสิมาปลูกดอกไม้เอใส่น้ำข้างทางอีก มันไปบ่ได้เห็นบ่เฮานำบ้านเฮา ไปเอากระถางออกมาตั้งรอบข้างหนทางซะแล้วกินออกมาเรื่อย รถแทนที่รถเขาสิไปมาสะดวกหลีกกันง่ายๆเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าทางมันแคบมันไปฆ่ากระถางดอกไม้เขา น้ำข้างทาง นี่แหละเห็นแล้วก็เห็นข้อเสีย งามมันก็งามมือดอกแต่ว่ามันมันไปกีด กีดขวาง มันก็เฮ็ดให้ชีวิตเฮากีดขวางนำเบิดแนวกีดแนวขวางชีวิตเฮาน่ะบ่บ่สะดวกราบรื่น อันนี้แหละเรื่องถนนหนทาง สะลงศาลาก็คือกัน เฮ็ดใหญ่ๆไว้กว้างๆไว้คนได้อาศัย จังมื้อคืนนั่นน่ะคนก็มาหลาย แปะเต็มศาลาพุ่นเด้หลายเติบอยู่มื้อมื้อนี้ มันพระก่อนบ่หลาย มันพระเมื่อคืนนี่หลายหลายร้อยอยู่ อันนี้แหละคนก็สนใจ อยากมาฟังเทศน์ฟังธรรมมาปฏิบัติศีลธรรม ดีใจอยู่ เฮ็ดขึ้นมาแล้วพี่น้องก็ได้ใช้ได้สอยผู้เฮ็ดผู้ออกเงินมากก็สิได้บุญนำทั้งกลางเว้นกลางคืน คนมาใช้กลางเว้นก็ได้บุญกลางเว้นคนมาใช้กลางคืนก็ได้บุญกลางคืนอันนี้เพิ่นว่าเฮ็ดขุดน้ำบ่อก่อศาลา เฮ็ดน้ำสร้างแต่เก่าโบราณมันขุดน้ำสร้างไว้ คนก็มากินอยู่หมดบ้านหมดเมืองก็ได้บุญนำหมดบ้านหมดเมืองกินมื้อใดเขาจะมาตักเอาน้ำในบ่อเฮามื้อใดก็ได้บุญมื้อนั้น เนี่ย โบราณเพิ่นพาเฮ็ดเฮ็ดบุญเทื่อเดียวได้บุญเบิดปีเบิดชาติเฮ็ดจังซี่ล่ะ เฮ็ดถนนหนทางขุดน้ำบ่อก่อศาลา อันย่อขาผู้เฒ่าน่ะบ่ทันรู้จักแล้ว <laughs> เออเอารับพรซะเด้อฮะเนี่ยสวยแล้ว <coughs> ยะถาวาลิวหาปูลาปาลิปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนะลโสยะธามณิโชติลโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโลโควินาศตุ
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ
มาเตภวันวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสา
อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน
นิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
ชยสิทธิธนังลาภัง
โสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยัสสวา สาตวสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวันตุสัมภมังคาลังลาคันตุสัมปเทวตา สัมภพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวันตุสัมภมังคาลังลาคันตุสัมปเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวันตุสัมภมังคาลังลาคันตุสัมปเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต